สวัสดีครับทุกท่านครับเจอกันหุ้นนิเคอิเช้าครับไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งครับอีกอย่างหุ้นนิเคอิก็หยุดยาวนะครับ วันนี้นิเคอิเปิดวันแรกครับมีโอกาสมาทำคลิปนะครับ ฝากติดตามหน้าเพจครับ เปิดใหม่นะครับเพจเปิดใหม่ วันนี้หุ้นนิเคอิบวกครับบวกไม่เยอะครับเปิดอยู่ที่สามหกหกบวกเก้าเจ็ดครับ ตอนนี้หุ้นก็วิ่งอยู่แถวชายแดนครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับมาลุ้นว่านิเคอิวันนี้จะปิดบวกหรือลบ ผลที่คำนวณได้ในเช้านี้ครับเจ็ด สาม สอง ศูนย์ เก้า แปดนะครับสองตัวถอดได้ตามนี้ครับหน้าไว้หน้าหลังไว้หลังครับ เจ็ด สาม เจ็ด สอง สาม สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการคำนวณจากตัวเปิดนะครับ ยึดผลคำนวณเป็นหลักจากแนวทางครับ ก็มาดูว่าวันนี้นะครับนิเคอิ จะปิดที่บวกหรือลบ วันนี้ดูกันยาวๆหน่อยหุ้นเปิดวันแรกด้วยครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเลขที่แอดคำนวณออกมานี้ตรงกับที่ท่านชอบหรือไม่ชอบนะครับก็ลองดูก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูตัวรูทครับ วิ่งรูดครับ วันนี้ไปที่สามครับ แอดเชื่อว่าสามวันนี้น่าจะมาครับ ไม่น่าพลาดครับ สำหรับนิเคอิ ในรอบเช้านี้นะครับถ้าหุ้นปิดบวก จับวินได้ตามนี้ครับหน้าไว้หน้าหลังไว้หลังครับ สามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับท่านที่ไม่ชอบรูดก็ สายวินครับ ตามนี้เลย หรือท่านจะเอาเลขหกตัว ที่แอดคำนวณเอาไปวินก็ตรงนั้นก็แล้วแต่ท่านครับ ก็ลองดูครับ ในเช้านี้นิเคอิ แนวทางก็คงเป็นลักษณะนี้ครับ ก็มาลุ้นว่าเลขจะเข้าตามเป้าหรือเปล่านะครับ สำหรับตารางหุ้นครับ ตารางหุ้นที่หกสิบเก้าครับ ก็ฝากตารางหุ้นนี้ไว้ท้ายคลิปครับ ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตามไว้ครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆครับ หรือต้องการรับข้อมูลทางไลน์ครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ ไม่ว่าจะสแกนหน้าเพจหรือ ไอ ดี ครับ หรือต้องการเข้ากลุ่มก็ทักมาครับในกลุ่มนี้แตกกระจายครับวันสองวันที่ผ่านมา ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ